ไม่มีเสากันลูกครับ
ไม่คิดตั้งหัวไม่หมุนเลยไม่คิดตั้งหัวไม่หมุนเลย
หัวแข็งหัวแข็ง
เอาลนลนลน
เอ้ยเป็นตัวดีกว่าตัวนี้ตัวนี้
พลังใหม่พลังใหม่
ผมมีพลังของท่านหมีขั้นใหม่นะดูไหมดูป่ะ
ท่านใหม่เหรอ
ท่านหมีผมขอพลังหน่อย ท่านหมีขอพลัง
ลากยาวกว่าเดิม
รู้สึกเหนียวรู้สึกเหนียว
โอ้โห
อู้
โหลดน้ำด้วย
นายนายให้พลังอะไรเขาเนี่ย
ให้ผิดพลาดให้ผิดพลาดมาเป็นน้ำเลยเมื่อกี้
โอ้พลังเขานี่สุดยอดจริงๆว่ะ
ท่านคือ the best ท่าน
เออ
ท่าน the best มาก
ไม่อะทั้งหมดนี่มันคือ มันมันมันไม่ใช่อ่ะ
มันไม่ใช่อะไร
พวกคุณมโนไปเอง คุณมโนไปเองอ่ะ
ท่านถ่อมตัวท่านถ่อมตัว
ถ่อมตัวว่ะ
เคารพเคารพเคารพท่านถ่อม
โอ้โหคนดีมากอ่ะ
เคารพเคารพเคารพโอ้โหท่านคนดีมากเลยท่านไม่ใช่คนท่านไม่ใช่คนนั่นคือหมี
อ๋อหมีดีมากอ่ะ
ท่านเป็นหมีที่ดี เออหมีดีมากท่านถ่อมตัวมาก
โอ้โหยิ่งนับถือครับแบบเนี้ย
เออนับถือเลยโอ้โหสุดยอดหมีหมีที่ดีที่สุดในโลกขอดมสักทีเลยเหรอ
ท่านหมีท่านหมีท่านหมีผมผมอยากให้บุคคลคนนี้เขามาฟังธรรมะจากท่านหมีมากเลย แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
คนไหน
คนนี้คนนี้
อย่านะ อย่านะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เอาไม่เล่น
ไม่เล่นนะไม่อยู่นะไม่อยู่นะ
ไม่เล่นดิเว้ย
ตัวใครตัวมัน
ไม่เกี่ยวสักคน ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ทุกคนครับเราว่าเราต้องไปสะเดาะขอแล้วว่ะ
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่รักทุกท่าน
สวัสดีครับมีอะไรอยากคุยกับหมีหรือเปล่า
อ๋อท่านหมีผมผมขอให้ผมดูแลประเทศนี้ไปยาวๆนานๆตลอดชีวิตตลอดชีพตลอดชีวิต
ท่านหมีอยากพูดอะไรไหมครับ
อยากจะพูดว่า ไม่ไม่อยู่ไปออกไปได้ออกไปได้ไปออกไปออกไป ออกไป ออกไป
ท่านหมีกำลัง
ไปแล้วไปป่ะ
ท่านขี่บิ๊กไป
ท่านท่านมานอนอะไรตรงนี้เนี่ย
ท่าน ท่านจะมานอนอย่างนี้ไม่ได้นะท่าน
ไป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 หาเทพหมีไปหาเทพหมี
ไป
ไปซิ่งซิ่งเลยซิ่งเลย
สงสัยท่านทำงานมาหนักต้องแบบนอนพักบ้าง
เอาจริงนะนอนนอนไปตลอดเลยก็ได้เอาหล่น
เท้าตรง เอออยู่หนึ่งหนึ่งไว้นะอย่าขยับ
อยู่นิ่ง
ๆครับพลทหาร
ท่านมาทำอะไรครับ
ผมมากราบไหว้สักการะเทพเจ้าหมี
เอ่อท่านต้องอยู่ห่างๆหนึ่งเมตรครับพอดีช่วงนี้โควิดครับ นั่นแหละครับดีมาก
โอ้ยไม่
ถอยห่างถอยห่างถอย
จะตะโกนคุยกันเหรอวะ
ทุกคนถอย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 
ทุกคนถอยเร็ว
ทุกคนถอยทุกคนถอย
เลยตัวอย่างละหนึ่งร้อยเมตร
สบายดีไหม
สบายดีสบายดี
อากาศอากาศ
สบายดีสบายดี
หนึ่งร้อยเมตรไอ้เหี้ย
อากาศดีครับ
อากาศดีอากาศดีตรงนี้อากาศดี
โอ้โหหลวงพ่อหลวงพ่อครับเอ่อตรงนู้นสวนเป็นไงบ้างครับ
อ๋ออ๋อผมเหรอเออช่วงช่วงนี้ช่วงนี้อาตมาไม่ค่อยจำวัดแต่ดูหมีบ่อย
โอ้ไม่ไม่ค่อยจำวัดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อาตมา
เฮ้ยโอลาฟตรงนู้นตรงนู้นอากาศเย็นดีไหม
หนาวดีหนาวดีลำปางหนาวมาก
อ๋อหนาวดีโอเคโอเคโอเคตรงนู้นตรงนู้นว่าไงตรงนู้นน่ะกระจุกกันตรงนั้นน่ะโควิดไม่กลัวเหรอ
ผมผมเป็นรถเข็นครับ
โอเคไม่ต้องเข็นเอาปิดอวตารเลย
พลทหารยืนตรงพลทหารยืนตรงยืนตรงพลทหาร
เอาเอาน้ำไปเสิร์ฟเขาได้
สักการะสักการะมีมีคนมีคนเจ้าของไปสักการะ
สองเมตรครับสองเมตรสองเมตรครับอ่าขอขออนุญาตครับ
สองเมตรสองเมตร
พอดีว่าช่วงนี้โควิดครับผม
คุณคุณคุณ
สองเมตรครับสองเมตร
สองเมตรนะครับสองเมตร
อุ้ยโอ้โห
สองเมตรครับสองเมตรครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
คุยไม่รู้เรื่องว่ะ
ท่านครับผมเจ้าของวัดสักการะเทพหมีครับ
อ๋ออ๋อได้เลยครับได้เดี๋ยวผมเอาเข้าไปให้ครับอันเทพครับ
เอาเข้ามาสิให้เดินไปเอาเองไง
อ๋อเดี๋ยวต้องถามก่อนว่าท่านอนุญาตไหม
ย้ายย้ายท่านเดินมาย้ายท่านเดินมา
ต้นต้นข้างล่างนี้ต้นอะไรฮะ
นี่มากรอบฮะ
อืมอืมผมดูจากลักษณะแล้ว
เออดูอะไรกันอ่ะ
มันมันน่าจะเป็นมังม่วงม่วงนะ
คนเปิดไม่คนคนไม่เปิดถึงเข้าใจ
อ๋อไอ้โอ้เดี๋ยวเราขอเปิดต้นไม้แป๊บ
ไหนต้นไม้ต้นไม้ไหน
ไหนต้นไม้อะ
นี่ไง
ต้นไม้ต้นไม้
อ๋อนี่ไงต้นไม้เฮ้ย
เฮ้ยต้นไม้ต้นไม้
ต้นเฉาก๊วย
ต้นเฉาก๊วย
สำหรับท่านผู้ใดที่มาไม้ครับสามารถรับชมได้นะครับชาวพุทธชาวจังลาวนะครับ
เฉาก๊วย
เอ่อเวลามีต้นไม้ก็จะมีเห็ดขึ้นตามต้นไม้นะครับดูนะต้นไม้
อ่ะ
จะมีเห็ดอ่าเวลาผ่านไปช่วงระยะหนึ่งก็จะโตขึ้นอย่างนี้
โตขึ้น
ข้างบน
โอ้โห
โอ้โห
ไงเป็นไงเห็ดดีเปล่า
โอ้ยดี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 เห็ดดี
ต้องการปุ๋ยเปล่าต้องการปุ๋ยเปล่า
อะไรครับเนี่ย
หน่อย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 
ให้กูด้วย
หลวงพ่อครับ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 
ลงมาก่อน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 
ที่ผมนั่งตรงไหนได้บ้างเอาตรงนี้แล้วกัน โอลาฟมองหน้าผมโอลาฟมองหน้าผม
เราไม่คุยดีๆอ่ะ คุยดีๆ
โอ้แล้วมองหน้าผมทุกคนทุกคน
คุยกับประชาชนดีๆแล้ว
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับ
จะลากไปบังอะ
พวกพวกเราต้องคุยกันอย่างนี้ครับพวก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 เราต้องจับเขาคุยกันแบบรู้เรื่อง เออ แล้วแล้วทำไมพังไม่อยู่ข้างบนหัวกู
มันสลับกันนี่หว่า
โยมข้างล่างเก็บเป็นไงบ้างโยม ไปบิณฑบาตมาแล้วอาตมาเผยเหยียบ
หลวงพ่อ หลวงพ่อหลวงพ่อ หลวงพ่อ หลวงพี่ครับหลวงพี่ครับ
ว่าว่าไงจ๊ะโยม
ทำไมผมเห็นสะเก็ดอะไรมันมันมันร่วงมาจากใต้จีวรแล้วครับ
รังแคเล็บเปล่า
อะไรมากินกินกินอยู่
แล้วดูท่านั่ง
ทำทำไมมันอย่างนั้นวะทำไมท่ามันแปลก
ไป
ไป
วู้
มีคนกิ้งตาม
อะไรไม่กินน้ำ
รถเข็นที่มีประโยชน์จริง
อุ้ยเอาท่านมานั่งทำไมเนี่ย โอ้โห
คนลำงับตีน
หอมลืม
เขี้ยวใหญ่เลย
กินกินกินน้ำหอมแล้วกินกินน้ำหอมแล้วครับ
กินตีแต่ เรานั่งอะไรวะเนี่ย เฮ้ยนายถ้านายนอนจะเป็นไงอะ
รถเข็นที่นี่ซื้อที่ไหนเนี่ย ดูแข็งแรงจังเลย
กินไม่ได้อยากมาโลกไปนี้เลยครับ
เอเลน
เราก็ไม่ได้ให้พลังเลย มันเสพไปพวกเนี้ย
ถ่อมตัว
ไม่อันนี้คือความจริงไปเสพอะไรกันมาไม่รู้
ผมทิ้งความเป็นมนุษย์คืนสู่รถเข็นเดียวอะ
ส่วนตัวนี้คือพลังหนึ่งแค่แค่ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งของท่านหมี
เอาวะชาร์จแล้ววะ โอ้ โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โหแข็งแกร่ง แข็งแกร่งมาก
ไฟดิสโก้
อุ้ยอุ้ยนี่รับพลังรับพลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ลงไป แอล อี ดี
เฮ้ย
ชาร์จเขา โอ้ยเอาแล้วว่ะระเบิดพลังใส่กันแล้วว่ะ
เอาว่ะ ต่างคนต่างไม่ยอมว่ะ
เอาว่ะ
ไม่ยอมว่ะไม่ยอมว่ะอย่าไปยอม
มามาเลยครับก็มาเลยครับ
เขาจะทำยังไงเขาจะทำยังไงเอาแล้วหัวหัวสีฟ้าแล้ว
ผมว่าถ้าอยู่ตรงนี้ต่อไปอาจจะตายก็ได้
อุ้ย
โอ้ my god
<laughs>
ไอ้เสาเสาซ้อนเสาคืออะไรวะ
อย่านะหลวงพ่ออย่านะ อย่านะหลวงพ่อ
โอ้โห อาตมาพบสิ่งใหม่ว่ะ
มันจะแค่เอาเฮ้ยเอามาตั้งผมพัก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ทุกคนมันผมบ้า
หยุดไม่อยู่แล้วครับ
มันบ้า มันบ้า
นักเต้นเท้าไฟว่ะ
ต่อไม่รอแล้วนะ
โอ้หายหายแล้ว
ไม่มีเสาก็รู้ได้
ไม่คิดตั้งหัวไม่หมุนเลยไม่คิดตั้งหัวไม่หมุนเลย
เอาลนลนลน
ไปแล้ว ไม่นะ
เอาหัวไปด้วยดิ
หมุนแค่ตัวไม่ได้นะพี่จะหมุนแค่ตัวไม่ได้ หมุนหัวด้วย เฮียหัวไม่แข็ง ดูดิไปตัวหัวไม่หมุนเลย หัวขาดแล้วหัวขาดแล้ว หัวขาดแล้ว ถ่ายรูป
ลุงบอกไม่ไหวแล้วโว้ย อุ้ยน่ารัก คนนี้น่ารัก
เอาโนโมแล้วมาเต้นได้แปลกๆลองเอาฟี่ดีกว่า
ๆเอาซิกมาด้วย
มาเต้นแล้ว
เฮ้ย โอ้ซิก
ไหนไหนโอลับโอลับรุ่นที่โอลับ
ติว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  ติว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 
ล้างตีนล้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าหมีรูดเสา
เฮ้ยไอแมงล้างตีนเปล่าไอแมง
เบาเบา
ไม่ชอบมึงมีเยอะมึงโกรธเหรอมึงจะว่ากูมีกังฟู
บ๊ายบายนะครับทุกคน
บ๊ายบายครับ
เดี๋ยวเราคุยกันก่อนแล้วแล้วแล้วมารวมกันทำไมเนี่ย
เอา
ไม่รู้
มารวมกันทำไม
ก็มาในวงก็เห็นเราพองกันอยู่
มากราบไหว้ไง
กลับไป
เฮ้
ใช่กลับไป
เนี่ยคนคนไหว้เนี่ยคนไหว้หลวงพี่เนี่ยมีคนไหว้ผม
เออ
ไม่ไม่
หลวงพ่อหมี บอกหวยหน่อยหลวงพ่อหมี
อ่า ถ้าถ้าเอาจากผมนี่ถูกแน่นอนนะ
ได้ได้ได้
อืม เจ็ดสามเจ็ดสามเจ็ดสาม
เฮ้ยเจ็ดสามเจ็ดสาม
ถูกแน่นอนถูกแน่นอน
สามเจ็ดสามเจ็ดสามเจ็ด
บอกเจ็ดสามไม่
โอ้หลวงพ่อหมีเดือดจัง แล้วใครอยู่ในโรง
ว่ายังเดือด
เฮ้ยท่านหมีขยับท่านหมีเดินแล้วท่านหมีเดิน
ท่านหมี
ไม่ได้เดินเกาะเสา
ท่านหมีก่อเสา
อ๋อ นึกว่าเดินตกใจ
ไม่เดินโอ้นึกว่าเดินตกใจนึกว่าไส้ติ่งจะระเบิดแล้ว
ท่านถ้ามากินน้ำแดงหรือเปล่าตรงนี้นี่ตรงนี้เป็นน้ำแดง
อ้าว
ออกออกจากเสาไงวะ
เดินเดินเดินเสาดีวิทยู
จะเต้นเท้าไฟ เอานี่ติดเสาแล้วเหรอ
ไม่ติดแล้วไม่ติดแล้ว
ประเทศหมีเดินประเทศหมีเดิน
ถ้าถ้าเดินทุกคนจะหลุดออกจากเวิร์ดิ
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
พวกผมไม่เชื่อพวกผมไม่เชื่อ
ใช่ไหม
ถ้าเดินคือหลุดหมดอะ
ผมอยากหลุดอะผมอยากหลุดอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดินแล้วเดินโอ้เฮ้ยเฮ้ยหลุดหลุดหลุดเฮ้ยเฮ้ยผมรู้สึกเกมแคสอ่ะ
เกินว่ะ
ผู้ศรัทธาผมมันหลุดไปแล้ว
เออ
ผู้ศรัทธาผมมันหลุดไปแล้ว
โอ้แล้วเขาไปจริงว่ะถ้าเดินอีกแล้ววัดเราหลุดจริงๆแน่เลยว่ะ